จะย่อตัวเอง
เราจะย่อออกความระวัง
หลงเปลี่ยนชุดโลก ตอนนี้แก้เสร็จแล้วเลย
อ่ะ
เนาะ
สมาคมศิลปินตลก
อ่ะ สวัสดีค่ะ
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 ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่รายการโกดังมหาสนุกนะคะ พวกเราเป็นแก๊งนางฟ้าค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาบอกบุญนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ใช่
ทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญมหากุศลนะคะ
อืม
และที่สำคัญสมาคมศิลปินตลกและนักร้องและดารา นักแสดงมากมายนะคะ
อืม
ร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็อยากจะจูงมือซุ้มเกียรติของพระคุณท่านนะคะ ผู้ใจบุญทุกๆท่านเลยอะค่ะ มาร่วมทำบุญกับพวกเรานะคะนู่นนะคะ
นี่
นี่คือ
เอา
ค่ะ
เป็นอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของพี่ๆตลกนะคะเป็นคนนี้นะคะ
ผู้ดำเนินงาน
ใช่ค่ะซึ่ง
ผู้ดำเนินงานค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
กฐิน
ค่ะ
จะชวนมากฐินสามัคคีนะคะ
สามัคคี
ที่วัดคลองโคนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สงคราม
สงคราม
สมุทรสงครามค่ะแล้วก็
สมุทรสงครามค่ะ
ที่สำคัญนะคะสำหรับที่ใครที่แบบว่าอยากร่วมบริจาคนะคะ เราก็จะ
ร่วมทำบุญค่ะ
ให้โอนเข้า โอนเข้าอ่าเบอร์บัญชีของวัดโดยตรงเลย
เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์วัดค่ะ เบอร์วัด
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้เป็นทางแคปชั่นด้านล่างไว้เลยนะคะ ว่าเบอร์บัญชีอะไรนะ
ก็ไม่ต้องผ่านทางไม่ต้องผ่านพวกเราเลยนะคะคือส่งตรงถึงวัดเลย
อืมไม่ถามพวกเรา เข้าวัดเลย
โดยที่แบบไม่ต้องกลัวนะคะว่าพวกเราอ่ะจะยักยอกหรือจะ
ค่ะ อืม
ไม่ค่ะชาตินี้เราสวยอยู่แล้วเรากลัวค่ะ
เพราะพวกเราต้อง ค่ะ
กลัวชาติหน้าจะไม่สวยเราไม่กล้าล่ะค่ะ
อืม
เออชอนชอนครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลวงพ่ออรงกฎแห่งวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
อ๋
อ๋
โอ้สา
อ
อ
ธ
สา
ุ
ธุอนุโมทนาสาธุนะร่วมทำบุญนะคะ
วันที่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยท่านไปเฉลิมฉลองผ้าไตรด้วย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อวันที่หนึ่งเฉลิมฉลองแล้วก็
ท่านไปด้วย
นะ
มีศิลปินตลกมีรายกงรายการโชว์
ม
มีใครบ้างคะ
มหกรรมตลกมี
มี
มหกรรมตลก
มหกรรมตลกครับ
มหากรรม
มี
ทั่ว
ด้วย
ตลก
ฟ้าเมืองไทย
ศิลปินตลกมาเยอะมาก
ก็คือพี่ๆตลกที่แบบว่ามีชื่อเสียงก็จะมารวมตัวกันที่
เขาเรียกว่า
ถูกต้อง
นั่นเลยนะคะ
รำวงร่วมสมัย
โอ
รำวงร่วม้สมัย
ของสมาคมศิลปินตลก
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
แล้วก็วันที่สองเนี่ยเป็นวันทอด
ทอดกฐินสามัคคี
ทอด
ก็เวลาประมาณบ่ายโมง
ค่ะ
บ่ายโมงนะคะ
ค่ะ
จัดงานใหญ่มากเลย
มาร่วมบุญกันได้นะคะ
เอาง่ายๆนะคะถ้าคุณไม่โอนตังไปทำบุญทางกับทางวัดแต่คุณมีโอกาสเดินทางไปที่วัดไปทำบุญด้วยตัวเองเลยดีกว่านะคะจะได้ไม่ต้องผ่านใครคุณจะได้รับบุญเต็มๆเอา
ใช่ ค่ะ
ใช่
ง่ายๆเลยนะคะชาตินี้เราก็ไม่รู้เนาะว่า
อืม
บุญเก่าเราจะหมดเมื่อไหร่เราทำไปเรื่อยๆทำบุญใหม่มาเรื่อยๆสะสมไว้เยอะๆนะคะจะได้สวยและออร่า
สะสมบุญไว้นะคะ จะได้สวยเหมือนแก๊งนางฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ
งานนี้เราสร้างหอกลองและหอระฆัง
ค่ะ
โอ
อ๋
โอ
้
แล้วก็
อ
้
พระโบสถ
อ
สร้างใหืญ่มาก
ม
ยิ่งใหญ่
ทำไมเราไม่บอกเบอร์บัญชีเขาไปเลยล่ะ
ถือว่า
ก็เบอร์บัญชีนะคะ ก็นี่เลย
หันไปเลย นี่เลย ใกล้ๆ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ลงพิมพ์ไว้แคปชั่นไว้ด้านล่างด้วย
โอ้ยไม่ได้
ถ้าสมมติว่าใครที่เขียน
เดี๋ยวจะเขียนให้
บอก
ไม่ทัน
อีกทีนึงนะคะ
บอกเลยดีกว่า
ก็เขียน
บอกเลย
บอกเลยดีกว่า
เขียนไว้ด้านล่างอีกด้วย
เป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สาขาสมุทรสงครามของวัดคลองโคนสมุทรสงครามนะคะ เลขบัญชี ห้าหนึ่งห้า สองสี่เก้าห้าสี่แปดหกนะคะ
อีกทีครับ
ย้ำย้ำ
เลขบัญชีนะคะ ห้าหนึ่งห้าสองสี่เก้าห้าสี่แปดหก นะค
ธนา
ธนาคาร
ะ
คารอะไรคะ
ไทย
ไทยพาณิชย์ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ธนาคาร
บัญชีชื่อวัดคลองโคนสมุทรสงครามเลยนะคะ
อืมอันนี้เป็นบัญชีของวัดโดยตรงเลยนะคะ
ถ้าไม่สะดวกก็โอนเข้าบัญชีเลยนะคะเข้าทางวัดเลยโดยที่ว่าไม่ผ่านใคร
ต้อง
ถูกต้อง
แต่ถ้าสะดวกหรือว่างมาทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ
ไปเลยจะได้บุญเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ฟังผู้หลักผู้ใหญ่พูดดีกว่าเนาะเรา เชิญกันเองดีกว่า
ก็ขอขอบคุณในกุศลผลบุญในครั้งนี้นะครับก็อยากจะเรียนเชิญ ชาวพุทธที่ใจดีเศรษฐีที่ใจบุญนะครับมาร่วมลงทุนกันมาเสริมบุญใหม่สร้างบุญใหม่กันนะครับเผื่อว่าชาตินี้เราจะได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันชาติหน้าเราก็ยังไม่รู้นะครับเอาชาตินี้ว่าทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันครับ
สาธ
ค่ะ สาธ
สาธุเนี่ยุเขาไม่ใช่เป็นพระ
ุ อ๋อ
อย่าลืมนะคะทำบุญร่วมกันนะคะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะคะ กฐินสามัคคีนะคะวัดคลองโคน ตำบลคลองโคนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามอย่าลืมนะคะวันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ
พฤศจิกายนนะคะวันเฉลิมฉลองนะคะมีมหกรรมศิลปินตลกนักร้องดาราเพียบมากมายเยอะแยะเลยนะคะและที่สำคัญวันที่สอง เวลาบ่ายโมงนะคะเราจะร่วมทอดกฐินด้วยกันนะคะ